อันนี้เชือกที่เอาไว้ ชักผมจะเป็นอย่างนี้นะครับ จะเป็นด้ายใจนะครับเวลาไปซื้อบอกเขาว่าด้ายใจ มันจะเป็นเส้นใหญ่แบบนี้นะครับอันนี้ สำหรับพระเหรียญพระอะไรนะครับ ถ้าส่วนหูห่วงผมก็จะทำเส้นเล็กๆแบบนี้ไว้ชัก เวลาจะชักผมก็จะทำหูเกี่ยวไว้แล้วก็ดึง นี่ครับแล้วก็ เอาไข่ปลาวาฬครับ ปาดไป นี่ครับเวลาชักเราก็ดึงขึ้นดึงลงนี้ นี่นะครับเดี๋ยวเราเช็ด คราบออก ตรงปลายที่เราไม่ได้ทาไข่นะครับเราก็มาชักตรงปลายได้ นี่ครับตรงปลายที่ไม่โดนไข่ เช็ดคราบออก นี่ครับก็จะได้อย่างนี้นะครับ ตรงห่วงมันก็จะใส นี่ครับจะเห็นว่ามันจะใสตรงห่วง ทีนี้มันลอยด้านนอกนะครับ ลอยเรื่อย เดี๋ยวมาเข้าแกนดูเลยนะครับว่าใสหรือเปล่า